ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากร ทางการศึกษาตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านบึงหล่มตั้งอยู่ที่หมู่ 6 ตำบลคลองน้ำไหล อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร บริหารงานโดยนาย Somchai Tussanasorn ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาววาสนา ทิสาเวช รองผู้อำนวยการโรงเรียน ข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน 18 คน จำนวนนักเรียน 159 วิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ดำเนินการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา ประเมินความต้องการจำเป็นด้านผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้องตามกระบวนการที่ถูกต้อง ในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน และมีการดำเนินการตามแผนศึกษามีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหารครูผู้ปกครอง และชุมชนมีส่วนร่วมในการริเริ่มพัฒนา และจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีการวิเคราะห์ผู้เรียนการออกแบบ การเลือกสื่อ และใช้แหล่งเรียนรู้เพื่อจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญมีการวัดประเมินผลเพื่อปรับปรุงพัฒนา ได้ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ นิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูส่งเสริมการแลกเปลี่ยน เรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ดำเนินการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา ดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนมีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากรมอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียนเครือข่ายผู้ปกครอง จัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน ติดตามและประเมินและรายงานผลการดำเนินการกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนเพื่อนำผลไปปรับปรุง ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรม ได้กำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร SMB Star Model เพื่อการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียนคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม จิตอาสาให้บริการแก่ชุมชน สร้างภาคีเครือข่าย และช่วยเหลือพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ผลการประกันคุณภาพภายในปีที่ผ่านมาสะท้อนว่า โรงเรียนต้องเร่งยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น เร่งพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ 21 ส่งเสริมพัฒนาครูให้สามารถพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนผ่านกระบวนการ Active Learning จากสภาพดังกล่าว จึงเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา เรื่องการบริหารสถานศึกษาด้วยรูปแบบ SMB Star Model เพื่อการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาดำเนินการดังนี้ 1. ศึกษาจุดเด่นจุดด้อยโอกาสอุปสรรคสภาพบริบทปัจจุบันของโรงเรียน 2. กำหนดเป้าหมายแผนงานโครงการกิจกรรมในการแก้ไข และพัฒนา 3. กำหนดเกณฑ์ มาตรฐานและการประเมิน 4. ดำเนินการโครงการคุณภาพของผู้เรียนผ่านรูปแบบ Active Learning 5. จัดการเรียนการสอนใช้เทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ 6. บริหารจัดการดำเนินการตามกระบวนการ 7. ผลลัพธ์นำผลสะท้อนคิดสรุป และรายงานเผยแพร่ชื่นชม ให้รางวัลกับผลงานความสำเร็จที่เป็นแบบอย่างที่ดีของครู นักเรียน ผลลัพธ์ที่คาดหวังเชิงปริมาณและคุณภาพ ครูร้อยละ 80 ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ประยุกต์ในการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning อย่างมีประสิทธิภาพ และได้รับการประเมินโดยรวมอยู่ในระดับดี นักเรียนร้อยละ 70 มีทักษะ KPA และสมรรถนะการเรียนรู้ และนวัตกรรมระดับดี ผู้บริหารสถานศึกษา ใช้รูปแบบ SMB Star Model เพื่อการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และ PLC จนส่งผลให้คุณภาพผู้เรียนโดยภาพรวมสูงขึ้น รางวัลผลงานและความสำเร็จ ด้านผู้บริหารสถานศึกษา รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าช้าง กรรมการ ตัดสินคัดเลือกรางวัลครูต้นแบบ KPP 2 กรรมการ ตัดสินการประกวดรางวัลผู้มีผลงานดีเด่น โอเบกอวอร์ดระดับเขตพื้นที่การศึกษา กรรมการประกวดรางวัลผู้มีผลงานดีเด่นโอเบกอวอร์ดระดับภาคเหนือ ประธานกรรมการตัดสินประกวดเพลงคุณธรรมป.1 ถึง 3 ประธานกรรมการตัดสินประกวดสภานักเรียนป.1 ถึงม.3 ด้านครูผู้สอนและนักเรียน ชนะเลิศ การแข่งขันซูโดกุระดับชั้นม.1 ถึง 3 รองชนะเลิศอันดับ 1 การตอบปัญหาสุขศึกษาพละศึกษาป.1 ถึง 3 รางวัลเหรียญเงิน มารยาทไทยม.1 ถึง 3 รางวัลเหรียญเงิน Storytelling ม.1 ถึง 3 รางวัลเหรียญเงินเขียนโฮมเพจม.1 ถึง 3 รางวัลเหรียญเงินระบายสีเทียนระดับอนุบาล รางวัลเหรียญเงินการคัดลายมือ ระดับชั้นป.1 ถึง 3 และป.4 ถึง 6 รองชนะเลิศอันดับ 1 เหรียญทอง การประกวดเรียงความและการแต่งคำประพันธ์ระดับเขตพื้นที่ รางวัลเหรียญทองการแข่งขันซูโดกุ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ชิงถ้วยรางวัลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ชนะเลิศเหรียญทอง 4 รายการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 1 ประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติ ม.1 ถึง 3 2 โครงงานคณิตศาสตร์ ม.1 ถึง 3 ประเภทบูรณาการความรู้ในคณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ 3 กิจกรรมซูโดกุ ม.1 ถึง 3 ต่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษ Crossword และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ถึง 2 จำนวน 3 รายการ การตอบปัญหาสุขศึกษา การแข่งขันโครงงานคุณธรรมป.4 ถึง 6 และวงดนตรีโฟล์กซอง เหรียญรางวัลที่ได้รับทั้งสิ้น 16 รายการ 10 เหรียญทอง 5 เหรียญเงิน และ 1 เหรียญทองแดง ถ้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันซูโดกุระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โครงการเพชรอุทัย คณิตศาสตร์ครั้งที่ 9 จากผู้เข้าแข่งขัน 116 คน รางวัลด้านสถานศึกษา โรงเรียนคุณภาพ มาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย บ้านวิทยาศาสตร์น้อย รอบที่ 3 โรงเรียนที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนการทดสอบโอเน็ต วิชาภาษาไทย ป.6 และ ม.3 ตั้งแต่ร้อยละ 50 ขึ้นไป ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ร่วมรับชม ขอบคุณครับ